สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือ สพทอ หรือ ETDA กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม จัดแถลงข่าวเปิดตัวโครงการสร้างภูมิคนไทย รู้ทันปัญหาออนไลน์ หนึ่งสองหนึ่งสอง ETDA รู้ทันเกมโกงหยุดกลคนลวง ต่อเนื่องเป็นปีที่สอง ดำเนินงานโดยศูนย์ช่วยเหลือและจัดการปัญหาออนไลน์ หนึ่งสองหนึ่งสอง ETDA เพื่อขยายขีดความสามารถในการรับมือภัยออนไลน์ ยกระดับทักษะของบุคลากรทั้งภาครัฐและเอกชน ตลอดจนประชาชนสร้างแกนนำเครือข่ายผู้บริโภคในชุมชน เพื่อให้คนไทยมีความเชื่อมั่นในการทำธุรกรรมทางออนไลน์อย่างปลอดภัย โดยได้รับเกียรติจากนายประเสริฐ จันทรรวงทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เป็นประธานในงานแถลงข่าวพร้อมด้วยนายณัฐพล ณัฐสมบูรณ์ รองปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และนายมีธรรม ณ ระนอง รองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ ETDA ร่วมงานด้วย
วันนี้ก็เป็นการเปิดตัวโครงการ สร้างความตระหนักรู้ให้กับพี่น้องประชาชน แล้วก็ เป็นโครงการที่ จะทำให้พี่น้องประชาชนได้ความรู้เรื่อง ภัยทางออนไลน์ในรูปแบบต่างๆภายใต้โครงการรู้ทัน รู้ทันกลโกงทั้งหลายนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ย ทาง ETDA เนี่ยซึ่งเป็นหน่วยงานที่สำคัญ เป็นสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย จะต้องมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับแพลตฟอร์มต่างๆทางออนไลน์วันนี้ต้องยอมรับว่าปัญหาที่สำคัญ เรื่องแรกๆก็คือเรื่องของการซื้อสินค้าไม่ตรงปก นะครับ เป็นปัญหาที่ได้รับผลกระทบมากจากรายงาน เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่งเนี่ยปัญหานี้เป็นปัญหาอันดับหนึ่ง เพราะนั้นนี่กิจกรรมในวันนี้ เป็นกิจกรรมที่จะเสริมสร้างความตระหนักรู้ให้กับพี่น้องประชาชนว่า อะไรต่างๆที่พี่น้องควรรับรู้อะไรต่างๆที่เป็นข้อความที่เป็นข้อความที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริง นะครับและอาจจะทำอันตรายให้กับ ตนเองความเสียหายทั้งเรื่องการเงิน แล้วก็เรื่องส่วนตัวต่างๆนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ เป็นโครงการนี้เราได้เริ่มโครงการนี้จริงๆแล้วเราทำมานานแล้วนะครับไม่ใช่เพิ่งมาเริ่มทำ แต่ ETDA เนี่ยเห็นความสำคัญของเรื่องนี้ แล้วก็ได้ขยายผลเพิ่มเติมนะครับ โดยได้ kick off แคมเปญในวันนี้เราจะขยายผลในสิบจังหวัดทั่วประเทศนะครับซึ่งคิดว่าโครงการนี้จะก่อให้เกิดประโยชน์ ในเรื่อง การขยายผลการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้พี่น้องประชาชนให้เกิดขึ้นในวงกว้างมากขึ้นนะครับ นโยบายตรงนี้เนี่ยกระทรวงเองเนี่ย ได้มีนโยบายเรื่องเรื่องการ ปราบปรามอาชญากรรมทางไซเบอร์ในรูปแบบต่างๆ โดยเรามีศูนย์ เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะครับ เราดำเนินการมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายพฤศจิกายนปีที่แล้ว นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย เรื่อง เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง เนี่ย ซึ่งเป็น หมายเลขที่พี่น้องประชาชนเนี่ยเมื่อได้รับความเสียหายความเดือดร้อนแล้วโทรมาได้ทันที นะครับ เป็น one stop service เป็นเบอร์ที่นะครับสามารถที่จะระงับเรื่องของ บัญชีม้า นะครับ แล้วก็มีการสืบสวนสอบสวนต่อเนื่องนะครับ เราทำได้ภายใน สิบห้า นาที เพราะนั้นแล้วเนี่ย ในปี หกเจ็ด เองเนี่ยเราได้ยกระดับขึ้นแล้วก็ต้องเรียนว่า เราเห็นว่าปัญหานี้เป็นปัญหาสำคัญนะครับ มีการใช้ เอ ไอ ในการ กวาดข้อมูลที่ เมื่อพี่น้องประชาชนได้เสพไปแล้วนี่พี่น้องประชาชนอาจหลงเชื่อได้ กวาดข้อมูลที่เป็นเท็จทั้งหมดออก นะครับ แล้วก็ขณะนี้เรากำลังพัฒนาแอปพลิเคชัน หรือ Call Alert นะครับ ที่เรียกว่าเหมือน เหมือนแอปที่เวลาใครโทรมาหา ตามเบอร์ต่างๆจะรู้ว่าใครโทรมานะครับ เพราะนั้นก็เป็นสิ่งที่เราทำว่าเราใช้คำว่า เอ โอ ซี plus หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะครับ เพราะนั้นพี่น้องประชาชน ที่เดือดร้อนในเรื่องนี้ก็ก็สามารถโทรมาได้ตลอดนะครับ ก็ปัญหาเรื่องการแก้ไขปัญหาภัยออนไลน์แก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่เป็นวาระเร่งด่วน นะครับ ซึ่งเราคิดว่าเป็นปัญหาในชีวิตประจำวัน นอกจากนั้นแล้วงานของกระทรวงนี่มีหลากหลายนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีเองนี่ได้ให้นโยบายในเรื่องของ การ สร้างความ ขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ เรื่องการสร้างความมั่นคงและความปลอดภัยเรื่องของข้อมูล เรื่องของการพัฒนาบุคลากรทางด้านดิจิทัล กิจกรรมในวันนี้เนี่ย เป็นกิจกรรมหนึ่งที่เป็นการสร้างความตระหนักรู้และก็สร้างความรู้ให้กับ บุคลากรทางด้านดิจิทัล ซึ่งเป็น เสาหลักที่เราจะทำอยู่แล้วนะครับในวันนี้ ผมคิดว่านะครับในเรื่องนี้เนี่ย นอกจากจะ ใช้เครื่องมือที่ ที่เรามีอยู่แล้วนะครับ การสร้างความตระหนักรู้เนี่ย ให้กับพี่น้องประชาชน เป็นเรื่องสำคัญนะครับว่า พี่น้องประชาชนนี่ต้องรู้และมีความรู้ รับมือกับภัยต่างๆที่เกิดขึ้น ซึ่งเราเรียกว่า Digital Literacy เนี่ย นะครับ กิจกรรมในวันนี้ตรงมากนะครับ ตรงมากแล้วก็ การสร้างความตระหนักรู้เนี่ย จะทำให้เป็นการฉีดวัคฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องคนไทยเรา เป็นภูมิคุ้มกันว่าถ้าโทรมาแล้วเนี่ย นะครับไม่โอน ไม่หลงเชื่อไม่รับไม่อะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ก็จะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับคนไทยทุกคน
ครับในส่วนของ หนึ่งสองหนึ่งสอง ETDA นะครับเป็น call center ซึ่งรับในด้านสามด้านด้วยกันนะครับก็คือในแง่ของการซื้อขายของออนไลน์นะครับในแง่ของเว็บไซต์ผิดกฎหมายนะครับเรารวมถึงการปรึกษาในแง่ของกฎหมายดิจิทัลต่างๆนะครับแต่ประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย ก่อนโควิดนะฮะก็ตัวเลขอยู่ที่ประมาณสักหมื่นต้นๆนะครับที่เข้ามาเนี่ยพอหลังโควิดมีการซื้อขายของออนไลน์มากขึ้นเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยตัวเลขกระโดดไปอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น กว่าเคสนะครับที่เข้ามานะครับ มากที่สุดก็จะเป็นการซื้อขายของเหมือนเดิมนะครับซื้อขายของไม่ได้ของซื้อขายของแล้วไม่ตรงปกนะครับรองลงมาก็เป็นเว็บไซต์ผิดกฎหมายนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แจ้งเข้ามาแล้วทาง หนึ่งสองสอง ETDA เองก็จะได้ประสานงานนะครับในส่วนของกระทรวงแล้วก็หน่วยงานพันธมิตรที่เกี่ยวข้องเนี่ยในการแก้ไขปัญหาต่อไปครับครับหน้าที่ ETDA จริงๆแล้วเราเป็นหน่วยงานภายใต้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจสังคมนะครับหน้าที่ก็คือการกำกับดูแลการพัฒนา ธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือธุรกรรมออนไลน์เนี่ยให้มีความน่าเชื่อถือมั่นคงปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นเองโครงการนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในบางส่วนนะครับที่เราทำนะครับเช่นการสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อไม่ให้คนตกเป็นเหยื่อนะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยปัญหาจริงๆแล้วเนี่ย มิจฉาชีพใช้เนี่ยก็จะวนๆกันนะครับวิธีการหลอกลวงอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะวนๆกันเพราะฉะนั้นเราคิดว่าวิธีการที่ดีที่สุดนะครับคือการป้องกันไม่ให้ปัญหาเกิดนะครับก็เลยมีที่มาที่ไปในการสร้างภูมิ คนไทยขึ้นมานะครับแล้ววิธีการสร้างของเราเนี่ยเราอาจจะทำร่วมกับหน่วยงานพันธมิตรนะครับแล้วก็เป็นการสร้าง เหมือนกับเป็น train the trainer นะครับเพื่อให้ไปขยายผลต่อในพื้นที่นะครับอย่างผู้นำชุมชนไปขยายต่อในชุมชนต่างๆอย่างนี้เป็นต้นครับ ครับในในปีที่แล้วเนี่ยเราจัดไปประมาณ ยี่สิบสอง จังหวัดนะครับกลุ่มเป้าหมายตอนนั้นก็ยังเป็นหน่วยงานภาครัฐผู้นำชุมชนท้องถิ่นนะฮะคราวนี้เนี่ยในปีนี้ก็มีการขยายเพิ่มมากขึ้นนะครับไปสู่ในกลุ่มนักเรียนนักศึกษานะครับเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่เฉพาะวัยรุ่นแล้วนะครับจริงๆแล้วเราดูแล้วในทุกช่วงวัยจริงๆนะครับแล้วก็เด็กๆเนี่ยก็ตกเป็นภัยได้เยอะมากนะครับอย่างเช่นในแง่ของบัญชีม้าเนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยผู้ใหญ่ไม่ค่อยมีนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเด็กๆทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการให้ความรู้เขาตรงนี้เนี่ยให้เข้าใจกฎหมายว่าเปิดตรงนี้แล้วมันผิดกฎหมายมันมีโทษจำโทษปรับเนี่ยก็จะทำให้คนเนี่ยมีความเข้าใจแล้วก็เข้าใจมากขึ้นนะครับอย่างปีที่แล้วที่เราคุยเรื่องนี้กับผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็ตกใจนะครับเพราะเขาก็ไม่รู้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันมีโทษนะครับแล้วก็เด็กตอนหลังๆเนี่ยสิบสาม สิบสี่เนี่ยเริ่มมีแล้วนะครับบัญชีม้าที่รับจ้างห้าร้อยบาทแล้วไปเปิดเนี่ยเป็นต้นครับ จริงๆแล้วเนี่ยสามารถแจ้งได้หมดนะครับแต่ว่าหลักๆเลยก็จะอย่างที่เรียนนะครับเป็นเรื่องของการซื้อขายของออนไลน์นะครับถ้าซื้อแล้วได้ของไม่ตรงปกหรือว่าได้ไม่รับของอย่างเงี้ยแจ้งได้นะครับแล้วก็เรื่องเว็บไซต์ผิดกฎหมายนะครับหรืออยากจะมาถามเรื่องกฎหมายที่ผมบอกสักครู่นะฮะเรื่องบัญชีม้าเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้ก็สามารถโทรมาขอคำปรึกษาได้นะครับส่วน เอ โอ ซี จริงๆแล้วหลังบ้านเนี่ยเราก็ทำงานร่วมกันอยู่นะครับแต่ทางนู้นเนี่ยจะดูในส่วนของการหลอกลงทุนซึ่งมันมีมูลค่าความเสียหายเยอะมากนะครับ ก็จริงๆอยากให้คนไทยทุกคนนะครับให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับเพราะว่า สามสี่ปีที่แล้วเนี่ยมันไม่ได้มี ไม่ได้มีข่าวเยอะนะครับแต่ก็เริ่มมีคนตกเป็นเหยื่อนะครับแต่ตอนหลังเนี่ยมีความเข้าใจว่ามิจฉาชีพเองเนี่ยมีความพร้อมแล้วก็มีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ามากนะครับโดยเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปในในปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าเราสามารถสร้างภูมิตัวเองได้เนี่ย จะทำให้ เราเองสามารถป้องกันตัวเราเองได้นะครับรวมถึงคนในในครอบครัวด้วยนะครับเทคโนโลยีเปลี่ยนไปยังไงก็แล้วแต่เนี่ยความเป็นจริงหรือว่าพื้นฐานของของความรู้พวกนี้เนี่ยมันสามารถใช้แล้วก็ประยุกต์ใช้ได้ทั้งหมดครับ